สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของทีมที่เชื่อว่ามีคนไทยหลายคนครับจำนวนหนึ่งฮะติดตามแล้วก็ชื่นชอบเชียร์อยู่นะครับ นั่นก็คือทีมจิ้งจอกสยามทีมนี้เลสเตอร์ซิตี้ครับ แน่นอนชื่ออย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อน ก็ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ฉายาจิ้งจอกสยามนะ แต่ว่าคนไทยนั้นก็ให้กำลังใจทีม โดยที่มีเจ้าของเป็นคนไทยก็ใส่คำว่าสยามไปหน่อย แต่ความเป็นจริงก็คือ The Fox เฉยๆ เมื่อก่อนจะชื่อจิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับ แล้วเรื่องราววันนี้มันเป็นยังไง มันเป็นก็คือทุกคนก็คงรู้กันดีครับกับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นัดสุดท้ายของฤดูกาลกับการลุ้นหนีตกชั้นครับ วันนั้นเลสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ทำได้นะครับ เอาชนะได้ด้วยเงื่อนไขที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าก่อนเกมต้องเอาชนะเพื่อให้มีคะแนนทันกับเอเวอร์ตัน จบครึ่งแรกเนี่ยนำอยู่ด้วยประตูของฮาวิบานหนึ่งประตูต่อศูนย์เอเวอร์ตันตอนนั้นเจอบอร์นมัธเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ตอนนั้นสถานการณ์เนี่ยเลสเตอร์ยังรอดตกชั้นอยู่เลยนะครับ แต่แล้วพอครึ่งหลังผ่านมาเลสเตอร์ได้ประตูนำเป็น สองศูนย์ ก็จริง แต่ทางด้านเอเวอร์ตันก็ยิงประตูขึ้นนำบอร์นมัธได้เหมือนกัน แล้วเขาก็รักษาสกอร์นั้นไว้ได้จนจบเกม เลสเตอร์เสียอีกหนึ่งประตูครับ โดนไล่มาเป็น สองหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ยื้อไปจนได้คว้าสามแต้มสำคัญได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีเช่นกัน เอเวอร์ตันก็รอด แต่เลสเตอร์ไม่รอดครับ ตกชั้นจนได้ครับ หลังจากที่ ขึ้นมาต่อสู้อยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ เก้า ฤดูกาลนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ อันนี้คือปีแรกที่คว้าแชมป์ The Championship ในปีนั้นแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมา ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ลุ้นหนีตกชั้น เพราะอย่างที่รู้กันพอเป็นทีมน้องใหม่ก็ต้องหนีตกชั้น ก็ทำได้สำเร็จ แต่ว่าก็เกือบเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ปีนี้เรียกว่าปาฏิหาริย์สร้าง miracle ขึ้นมาสร้างตำนานบทใหม่ให้มา เป็นทีมที่แบบอยู่นอกสายตาสุดๆ บอลรับแทงการพนันของที่ประเทศอังกฤษให้ราคาของพวกเขาคือ ห้าพัน ต่อหนึ่ง มันแบบมันเป็นไปไม่ได้แบบสุดๆเลยที่ทีมหนีตกชั้นฤดูกาลก่อนนี้จะมาคว้าแชมป์ แต่ภายใต้การคุมทีมของลานิเอลี่ครับ ค่อยๆไต่อันดับขึ้นมา นักเตะแต่ละตัวก็โชว์ผลงานกันได้ มันมันดีในขณะที่ที่ทีมอื่นก็ drop ลงไปพร้อมๆกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ สุดท้ายทำได้สำเร็จ ปีนั้นเจมี่วาร์ดี้เนี่ยรู้สึกว่าจะยิงต่อเนื่องกันจนทำลายสถิติของรุดฟานนิสเตอรอยนะครับ ก็ สิบเอ็ด เกมติดต่อกันนะฮะ น่าจะประมาณนั้น จากนั้นก็คว้าแชมป์สูงสุดเป็นครั้งแรกของสโมสรตั้งแต่ก่อตั้งมาเลย ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ฤดูกาลต่อมาก็จบที่อันดับ สิบสอง นะครับ แต่ก็ใน ยู ซี แอล ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็เข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด จบอันดับ เก้า ฤดูกาลต่อมาอันดับ เก้า ผมไล่ตามนี้ก่อนนะ แล้วก็ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ จบอันดับ ห้า อันนี้เริ่มดีมากขึ้นเรื่อยๆ ใน สอ องพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จบอันดับห้านะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีสำคัญปีนี้คนที่ที่คุมเนี่ยเป็นแบรนดอน โรเจอร์แล้วนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกของสโมสรเช่นกันเอาชนะเชลซีครับจากลูกยิงของยูริเตเลมอนนะครับเปิดฤดูกาลมาคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์หรือโลกการกุศลนี่แหละเอาชนะแมนซิได้นะครับจากอีเฮียนาโชแล้วก็จบอันดับแปดก็ผลงานก็ดีจนกระทั่งปีนี้แหละครับเกิดอะไรขึ้นทำไมทีมถึงทบผลงานได้ย่ำแย่ถึงขนาดต้องตกชั้นออกไปก็มีหลายสาเหตุครับหนึ่งเดี๋ยวผมพูดกันทีละอย่างเอามันมีการปล่อยตัวผู้เล่นออกไปผู้เล่นที่สำคัญกองหลังดีๆอย่างโฟฟาน่าครับแต่ได้ราคามาดีเลยครับเจ็ดสิบล้านปอนด์ อีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นแกนหลักสำคัญมากนั่นคือแคสเปอร์ชไมเคิล แคสเปอร์ชไมเคิลนี่ต้องปล่อยออกไปเพราะว่าตอนนั้นช่วยพยุงปัญหาการเงินของสโมสรก่อนหน้านี้ก็เสียนักเตะดีๆไปเรื่อยๆหลายๆฤดูกาลอยู่แล้วแต่ฤดูกาลเนี้ยมันหนักสุดนอกจากจะขายออกไปแล้วตัวที่ซื้อใหม่เข้ามาก็จำกัดเหลือเกินมีเพียงวอลฟาร์ดที่มาจากแรงก็ยังปรับตัวไม่ได้ก็เป็นเหมือนบ่อน้ำมันซึ่งหลายๆคนก็เห็น มาเล่นดีที่สุดก็แมตช์สุดท้ายเนี่ยมงประตูให้ทีมขึ้นนำ สองศูนย์ ได้แต่มันช้าไปหรือเปล่าปัญหาการเงินของสโมสรมันเกิดจากการหลายคนบอกว่าบริหารผิดพลาดเรื่องนี้ก็ต้องมองกันยาวๆนะครับเพราะเขาส่วนหนึ่งก็เอาเงินไป ช่วยทีมฟุตบอลหญิงของตัวเองไปสร้างสนามซ้อมที่ชื่อว่าโปรเจกต์ Seagrave นะครับสนามซ้อมแห่งใหม่ที่เป็นระดับโลกเลยทีเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบเอเคอร์ครับหรือสี่ร้อยห้าสิบห้าไร่ อืมก็ทำได้ยิ่งใหญ่นะครับแต่หลายคนก็บอกว่ามันผิดเวลาไปหรือเปล่า นะครับนอกจากนั้นผู้จัดการทีมที่ชื่อแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยเหมือนกับมีคำถามแฟนบอลเริ่มมีคำถามว่าเขาใช่คนที่เหมาะสมกับเลสเตอร์หรือเปล่ามันเหมือนกับดื้อดึงเป็นคนที่แม้จะพาคว้าแชมป์นะ เอฟ เอ คัพแต่ก็มีคำถามกับแฟนบอลเสมอว่าเหมือนเหมือนมีความไม่ชอบกันอยู่เล็กๆกระทั่งฤดูกาลนี้ครับก็ยังก็ยังเป็นแบบนั้น บางคนบอกว่าที่ตกชั้นเนี่ยเพราะปลดโรเจอร์ช้าเกินไปอืมแล้วก็เรื่องของนักเตะที่ไม่มีสมาธิในการเล่น เรื่องการต่อสัญญาเรื่องการมันมีอะไรรบกวนอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งส่งผลให้ฟอร์มในสนามอ่ะก็ย่ำแย่ไปด้วยจนสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์นี้ครับก็ตกชั้นในที่สุดเป็นอีกหนึ่งทีมต่อจาก Blackburn Rovers ครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ตกชั้นไป ก็น่าเสียดายทีมที่ตกชั้นก็รู้แล้วเนาะมีเซาท์แฮมป์ตันมีลีดมีเลสเตอร์ส่วนทีมที่จะขึ้นมาแทนก็มีเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ลูตันทาวน์ ก็แสดงความยินดีกับสามทีมที่จะขึ้นมาแสดงความเสียใจกับสามทีมที่ตกลงไปครับแล้วก็เลสเตอร์ก็น่าเสียดายจริงๆผมเชื่อว่าแฟนบอลในเมืองไทยหลายคนนะก็อยากให้เลสเตอร์นั้นกลับขึ้นมาไวๆที่น่าภูมิใจของเลสเตอร์ปีนี้ไม่รู้ว่ามันจะปลอบประโลมอะไรได้หรือเปล่านั่นก็คือการได้รางวัลสนามยอดเยี่ยมนะครับซึ่งบางคนก็ค่อนแคะเหมือนตอนที่แมนยูเขาได้รายการนี้ก็คือแชมป์หญ้าสวย นะครับก็ต้องบอกว่าอีกมุมนึงการบริหาร มันก็มีเรื่องนี้เข้ามา สนามดีสนามสวยมีสนามซ้อมที่ดี โอเคการตกชั้นลงไปรอบนี้น่าจะเป็นจุดที่มันเศร้ากันได้มันเกิดขึ้นได้แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้ไข ส่วนจุดย่ำแย่ที่ทำให้ทีมตกต่ำ ถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าคิดเห็นอย่างไรตอบกันเข้ามาได้พูดคุยกันเลยนะผมก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันใช่หรือเปล่าคุณกบที่คุณพูดมามันไม่ใช่หรอกผมว่าแบบนี้ผมว่าแบบนี้ผมว่าแบบนี้แล้วจะขึ้นมาได้เลยภายในปีเดียวอย่างที่คุณอัยวัฒน์เขาประกาศหรือเปล่าว่าเขาพร้อมจะสู้ต่อ เขาบอกว่ายังไงก็ต้องสู้ต่อไป ชีวิตยังไม่ได้จบแค่นี้ต้องกลับมาแก้ไขใหม่อีกมากมายก็จริงแต่ก็สุดท้ายก็ขอบคุณแฟนบอลที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดอาจจะเป็นปีที่ยากครับแต่ปีหน้าเราต้องกลับมาให้ได้ นี่ประมาณนี้คิดว่ากลับมาได้ภายในปีเดียวหรือเปล่านะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก็เสียดายด้วยนะสำหรับแฟนเลสเตอร์คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ